สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Kids Plus จะมาแนะนำวิธีการฝึกสมาธิให้ลูกเริ่มต้นง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ วิธีที่ 1 การฝึกทำงานบ้านง่ายๆตามวัยและฝึกการทำตามคำสั่งค่ะ อย่างเช่น ในเด็กวัย 2-3 ปี ก็อาจจะฝึกการเก็บของเล่นด้วยตนเอง เก็บเสื้อผ้าใส่ตะกร้า ทำความสะอาดง่ายๆ หรือให้อาหารสัตว์เลี้ยงค่ะ หรืออย่างในเด็ก 4 ขวบขึ้นไป ก็อาจจะฝึกเก็บที่นอน ช่วยแม่เตรียมอาหาร หรือจัดกระเป๋าไปโรงเรียนด้วยตนเองค่ะ วิธีที่ 2 ชวนเด็กทำกิจกรรมหรือเล่นเกมที่เหมาะสมกับวัยและไม่ยากเกินไปค่ะ พยายามกระตุ้นให้เด็กทำกิจกรรมให้ได้จนสำเร็จ อาจจะเลือกเป็นกิจกรรมที่ฝึกการรอคอยและส่งเสริมสมาธิ อย่างเช่น เกมเปิดภาพจับคู่ การฟังนิทานค่ะ วิธีที่ 3 ฝึกการจัดตารางเวลาค่ะ การกำหนดเวลาเป็นตารางกิจกรรม จะช่วยให้เด็กได้รู้ว่าตัวเองมีเวลาในการทำอะไรนานเท่าไหร่ จะทำให้เด็กมีสมาธิจดจ่อทำกิจกรรมนั้นๆให้เสร็จทันตามเวลาที่กำหนดไว้ แถมยังจะช่วยฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบ รู้จักบริหารเวลาได้อีกด้วยค่ะ วิธีที่ 4 ลดสิ่งเร้า ในขณะที่เด็กๆกำลังทำกิจกรรมอยู่นั้น ควรลดสิ่งเร้าต่างๆที่อยู่รอบข้างเด็กๆให้ได้มากที่สุดค่ะ ควรทำให้สภาพแวดล้อมเงียบสงบที่สุด จะเป็นการฝึกสมาธิเด็กกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ค่ะ วิธีที่ 5 งดการเลี้ยงลูกด้วยจอ ในเด็กอายุ 2 ขวบปีแรก จะเป็นช่วงเวลาทองสำหรับการพัฒนาสมองและเรียนรู้สิ่งรอบข้าง ไม่ใช่การดูแต่จอภาพค่ะ ยิ่งการที่เด็กเห็นภาพในจอที่แสดงสีสันสดใส ขยับภาพไปมาอย่างรวดเร็ว จะยิ่งทำให้เด็กวอกแวกได้ง่าย และไม่จดจ่อกับกิจกรรมอะไรที่ต้องใช้สมาธิ และเด็กจะไม่ได้ฝึกการใช้สมองในการแก้ปัญหา เพราะเคยเจอแต่หน้าจอ ซึ่งอาจจะส่งผลให้กลายเป็นเด็กสมาธิสั้นไปเลยก็ได้ค่ะ การฝึกสมาธิสำหรับเด็กถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ เพราะหากเด็กนิ่งขึ้น มีสมาธิจดจ่อที่นานต่อเนื่อง จะทำให้เด็กเรียนรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Kids Plus